คุณป้าคุณป้าตะโกนโหวกเหวกไปเพื่ออะไรคะ คุณป้ากลัวหนูเหรอคะ เธอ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  หนูกำลังมองหาพี่ถิงอยู่นะคะ แต่ก็หาไม่พบเลย หนูอยากจะมาดื่มน้ำสักแก้ว แต่ก็หาใครไม่เจอเลยสักคน คุณป้าไปทำอะไรมาถึงได้กลัวขนาดนั้นเหรอคะ คุณพ่อครับ ที่พักของเจ้าขุนนกน้อยอยู่ระหว่างการปรับปรุง เธอก็เลยจะมาอยู่ที่บ้านชั่วคราวนะครับ คุณจี้จะมาอยู่ที่นี่กี่วันล่ะ นั่นมันก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการปรับปรุงใหม่นะคะ แต่ว่าหนูน่ะก็รู้นะคะ ว่าคุณน่ะไม่ต้อนรับหนู หนูทราบดีค่ะว่าภูมิหลังของหนูไม่ดี และคุณกับคุณพ่อของหนูก็เป็นคู่ปรับกัน ทั้งหมดนั่นก็คือเรื่องในอดีต ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดถึงเรื่องนี้อีกต่อไปแล้ว เราน่ะก็แก่กันแล้วนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ก็จากไปทีละคน เราควรจะถนอมรักษาคนรอบข้างเอาไว้นะคะ เรื่องนั้นก็ถูกต้องแล้วล่ะ การมีเพื่อนเก่าเพื่อนแก่อยู่ใกล้ๆ ก็สามารถทำให้เราหวนนึกถึงเมื่อครั้งเป็นอดีตได้ และมันก็ยากที่จะมาถึงตอนนี้ หวังอี้เฉินได้รับการสนับสนุนสินะ แผนของฉันเนี่ยได้ผลกับเธอจริงๆเลย ที่รักคะ ฉันรู้สึกไม่สบายเลยตลอดทั้งวัน เราควรเชิญนักบวชมาดูแลที่บ้านนะคะ ด้านปีกตะวันออกและควรจะให้นักบวชมาทำพิธีปัดเป่ารังควานออกไปนะคะ เธอน่ะเป็นคนดูแลสิ่งต่างๆในบ้านเสมอ งั้นก็เอาตามสิ่งที่เธอแนะนำก็แล้วกันนะ ที่ปีกตะวันออกนะ ไม่จำเป็นต้องมาทำพิธีหรอกนะครับ พี่ครับ เชื่อสักหน่อยก็ไม่เสียหายนะ พี่นะไม่ได้อยู่บ้านตลอดทั้งวัน คุณจี้แต่อยู่ตัวคนเดียว อาจจะกลัวขึ้นมาสักหน่อย แม้ว่ามันจะทำเพื่อความสบายใจ ถ้ารุ่ยชิงไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ฉันจะถามนักบวชว่าเขาสามารถทำพิธีแบบอื่นได้หรือเปล่า ที่สามารถส่งผลต่อฮวงจุ้ยของปีกตะวันออกได้ ด้วยวิธีเนี่ยมันจะไม่รบกวนลุงรุ่ยชิง คุณพ่อครับผม เอ่อ หนูคิดว่าที่ปีกฝั่งตะวันออกจำเป็นต้องทำพิธีนะคะ เอ๊ะ ห้องที่หนูวาดภาพสีมีแสงแดดส่องเข้ามาทุกวัน แต่หนูกลับรู้สึกหนาวๆ อีกทั้งตอนกลางคืนหนูรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงใครบางคนกำลังเดินอยู่ที่ชั้นสาม เป็นชั้นที่อยู่บนสุดของบ้านใช่ไหมคะ แล้วหนูจะได้ยินเสียงฝีเท้าของคนที่เดินอยู่ได้ยังไงล่ะคะ เธอไปวาดภาพที่ชั้นสามเหรอ ใช่ค่ะ คุณไม่ได้บอกใช่ไหมคะว่าคฤหาสน์หลังนี้สร้างขึ้นเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อนน่ะ มันจะแปลกไปได้ยังไงกัน เหมือนอย่างวันที่ฉันเดินผ่านไปที่ด้านหลังของคฤหาสน์ข้างในนะ ช่างน่าขนลุกและหนาวหนาวพิกลนะคะ หยุดพูดจาเหลวไหลนะ เอ๊ะ ก็แค่เด็กคนนึงพูดจาเหลวไหล คุณไม่ควรเก็บมาใส่ใจหรอกนะคะ แต่ว่าด้านหลังของคฤหาสน์นะถูกปิดเป็นเวลานานมากแล้ว เราควรหาเวลาไปทำความสะอาดมันดูดีไหมคะ ไม่จำเป็นหรอก ถ้าใครบางคนคิดว่ามันน่ากลัวที่บ้านหลังเนี่ย ไม่งั้นพวกเขาก็ไม่ต้องเข้าไปตรงนั้นสิ โอเคค่ะ ฉันเข้าใจแล้ว คุณยังคงปล่อยคนที่ตายไปแล้วไม่ได้สินะ ฉันน่ะไม่ได้ทำอะไรมากเลยนะ ในตอนบ่ายอะแล้วเธอก็กลัวตายอยู่แล้ว ถ้าเธอไม่ใช่นักแสดงที่ดี งั้นเธอก็ต้องมีความผิดติดตัว ฉันก็ยังตกใจอาการของเธออยู่เหมือนกันค่ะ แม่ของคุณน่ะเป็นเจ้าของทรัพย์สินทั้งหมดในวิลล่าหลังเล็กด้านหลังนั่น ฉันคิดว่าคุณควรใช้เวลาไปดูสิ่งที่เธอจากไปนะ เกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลที่พ่อของคุณพูดถึง โรงพยาบาลที่แม่ของผมให้กำเนิดคุณในตอนนั้น ฉันขอให้เย่หลิงตรวจสอบมาให้เมื่อนานมาแล้ว ในที่สุดผลวิเคราะห์ก็ออกมาสักที เขาพบอะไรไหมคะ วันที่แม่ของผมเข้าโรงพยาบาล ก็ไม่ได้มีทารกแฝดเกิดเลยนะครับ เออ คุณคะ ฉันไม่เข้าใจค่ะ ถ้าไม่มีทารกแฝดเกิดมา แล้วทารกแฝดที่พ่อของฉันเห็นคืออะไรล่ะคะ เด็กคนนั้นคงตายไปแล้ว หลังจากที่เขาได้เกิดมา แล้วเธอก็จะพาทารกแฝดมาเป็นลูกของเธอ แล้วก็บอกกับพ่อของคุณ เฮ้ย ไม่เห็นจะจำเป็นเลย คิดดูนะคะว่าเธอจะโกหกพ่อของฉันไปทำไม ถ้าเด็กหายไปมันก็ไม่เป็นอะไร ทำไมเธอต้องหาทารกแฝดมาหลอกพ่อของฉันด้วยล่ะคะ นั่นคือสิ่งที่ผมคิดไม่ออก จะดีแค่ไหนถ้าพี่เลี้ยงที่ดูแลแม่ของคุณยังอยู่ใกล้ๆ เธอคงจะรู้อะไรบางอย่างอย่างแน่นอนเลยค่ะ อืม เออ ผมสงสัยว่าครอบครัวของพี่เลี้ยงยังอยู่ไหมนะ บางทีพวกเขาอาจจะรู้อะไรบางอย่าง อืม ใช่ค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อก คุณคือ ผมชื่อหลงรุ่ยจริงครับ แม่ของผมคือหลัวมิ่งอี้ แม่ของคุณเคยดูแลแม่ของผม เออ ก่อนที่แม่ของผมท่านจะเสียไป เธอได้สั่งเสียไว้ว่า ถ้าวันหนึ่งที่คุณมา ให้ผมบอกความจริงกับคุณนะครับ เขารู้เรื่องด้วยสินะ แม่ของผมไม่ได้คลอดทารกแฝดใช่ไหมครับ ไม่นะครับ พี่สาวของผมเธอเป็นคนคลอดเด็กผู้หญิงฝาแฝดสองคนนั่น จากนั้นแล้วเธอก็ได้รับการปฏิบัติด้วยความรังเกียจเหยียดหยาม แม่ของผมจึงได้ยกฝาแฝดสองคนนั่นไปโดยไม่มีทางเลือก และไม่ต้องการให้แม่ของคุณต้องทนทุกข์ทรมานหลังจากสูญเสียลูกของเธอไป ดังนั้นในท้ายที่สุดเธอจึงทำได้เพียงมอบลูกให้กับแม่ของคุณเท่านั้น เฮ้ โอเคครับ ขอบคุณครับที่บอกความจริงกับพวกเรา คุณต้องการที่จะพบพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของคุณหรือเปล่าครับ จริงๆแล้วพ่อของฉันดูแลฉันมาหลายปีแล้วล่ะค่ะ ฉันน่ะเห็นเขาเป็นครอบครัวเดียวกันกับฉันมานานแล้ว ตอนนี้ความจริงเรื่องการเกิดของฉันจู่ๆก็ปรากฏขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ ฉันเองก็ยังช็อกไม่หายจากเรื่องนี้เลย วันนี้อากาศดีนะครับ ให้ผมพาคุณไปวาดรูปที่ภูเขาได้ไหมครับ ผมต้องคุยงานกับหวังซื่ออี้ เราจะได้ไปรับประทานอาหารกลางวันที่ร้านอาหารของเขาได้ โอเคค่ะ คุณจะไม่คุยอะไรกับหวังซื่ออี้หน่อยเหรอคะ ไปเถอะค่ะ ฉันอยู่ที่นี่สักพักนะคะ นายอยากเปิดบาร์ไหมล่ะ ที่เมืองคางน่ะมีบาร์ขายด้วยนะ นายจะต้องถูกใจกับสิ่งนั้นมากๆแน่ เอ๊ะ ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้นะ อะไรนะ นายชอบสไตล์นี้เหรอ นายน้อยรอง นี่รสนิยมของนายเปลี่ยนไปนะ ผู้หญิงประเภทเนี้ยเป็นคนที่คลั่งไคล้ในศิลปะ จะยิงพยองเป็นพิเศษ นายอยากลองดูหน่อยไหมล่ะ ถ้านายได้ตัวเธอมา ฉันจะให้รถคันใหม่ของฉันกับนายเลย ดีละ คอยดูฉันละกันนะ คืนเนี้ยนายจะได้รู้เรื่อง สวัสดีครับ คุณสบายดีไหม ผมชื่อเต๋อเวยนะครับ ผมเพิ่งเห็นคุณนั่งอยู่ที่นี่คนเดียว ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ผมก็เลยอยากมาดูนะครับ คุณวาดรูปอะไรอยู่หรอครับ เอ๊ะ ขอโทษนะคะ ตอนนี้ฉันกำลังยุ่งอยู่นิดหน่อยนะคะ รบกวนคุณช่วยเงียบหน่อยได้ไหมคะ อืม มูลค่าการวาดภาพเท่าไหร่ล่ะครับ ไปกินข้าวกับผมนะ ผมจะให้เงินคุณหนึ่งแสน นี่มันก็วินวินกันทั้งคู่ใช่ไหมล่ะครับ โง่จริงๆเลย หลงรุ่ยหลิงกำลังมองอยู่บนรถของเขา ถ้าฉันปล่อยผู้หญิงคนนี้ไป เขาจะต้องเยาะเย้ยฉันแน่ ฟุบ คุณกำลังทำอะไรครับ ปล่อยฉันไปนะ โอ๊ย ผมนะก็อยากจะปล่อยคุณไปนะ แต่ว่าคุณนะมีแรงเยอะมากเลย ตอนที่คุณกำลังกัดขืนนะ ไม่ใช่ผมไม่เคยทำผิดศีลธรรมแบบนี้มาก่อนหรอกนะครับ และผมก็รอดคดีไปได้ ทำตัวว่าง่ายสักหน่อยเถอะนะ พวกเอ๊ะ ฉันจะปล่อยให้เธอมีชีวิตอยู่ถือซะว่าเป็นความโชคร้ายของเธอก็แล้วกัน หลงรุ่ยชิง เจ้าขนนกน้อย คุณหลงคุณจี้อย่าทำเรื่องนี้จากเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ เพียงบอกเรามาว่าคุณต้องการค่าตอบแทนเท่าไหร่ เขาต้องการให้ฉันปล่อยเขาไปหลังจากที่เขาทำท่าทางน่าขยะแขยงอย่างนั้นเหรอ ฉันได้ไปตรวจสอบบาดแผลมาแล้ว เราจะไปพบกับสื่อสำนักข่าวช่องใหญ่ คุณจี้ครับ เรื่องทั้งหมดเป็นเพราะการเดิมพันที่นายน้อยของเราเดิมพันกับนายน้อยรอง ซึ่งพวกเขาได้มารังควานคุณ เอ๊ะ หลงรุ่ยลินล่ะ เขาคิดว่าการเปิดเผยหลงรุ่ยหลินจะทำให้เขาหนีไปได้เหรอ ทั้งคู่เป็นคนเลวมีความคิดชั่วร้ายมันปีศาจ เธอกลับมาแล้วเหรอ ฉันได้คุยกับพ่อของเธอแล้ว ช่วงเนี้ยคุณที่มาพักที่บ้านเรา เห็นทีคงไม่เหมาะ เธอได้รับความสนใจจากพวกนักข่าวมากมาย และมันก็ส่งผลกระทบต่อครอบครัวของเรา เราได้รับผลกระทบในทางลบยังไงเหรอครับ ฉันขอนะ หนูก็แค่ออกไปสเก็ตภาพเท่านั้น แล้วนายน้อยรองต้องการให้หลี่เตอเวยเข้ามารังแกหนูนะคะ และตอนนี้คุณกำลังพูดว่าหนูมีผลกระทบต่อครอบครัวในทางลบ หนูแค่ต้องการความยุติธรรมเท่านั้นเองค่ะ เรื่องนี้เป็นความผิดของหนูเหรอคะ อะไรนะ หยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้ว ลูกชายของฉันคงไม่ได้ทำอย่างนั้น หนูจี้มีเรื่องที่เข้าใจผิดอยู่หรือเปล่า เข้าใจผิดเหรอคะ หลี่เตอเวยสารภาพมันออกมาด้วยตัวเอง คุณคิดว่าเราอยู่ในนั้นด้วยกันหรือเปล่าล่ะคะ ครอบครัวของคุณก็ไม่เชื่อหนูเลย และหนูเองก็ไม่ได้เปิดโปงลูกชายของคุณเพื่อผลประโยชน์ของครอบครัวของคุณ ตอนนี้หนูคิดว่าหนูแค่อยากจะออกไปบอกสื่อและตำรวจให้หมดเปลือกไปเลย เดี๋ยวก่อนนะ นี่เป็นเรื่องครอบครัวของเรา และคงไม่ดีถ้าหากว่าตำรวจจะเข้าไปแทรกแซง หนูจี้ใจเย็นก่อนนะ เนื่องจากหนูได้รับบาดเจ็บมา งั้นก็ไปใส่หยุกใส่ยาก่อนเถอะนะ ก็ดีค่ะ เจ็บไหมครับ ถ้าคุณไม่ไปแตะมัน มันก็ไม่เจ็บหรอกค่ะ ที่รักจะเป็นอะไรไหม ถ้าผมจะลาออก คุณเห็นด้วยกับผมไหม คุณคะ นี่คุณไม่สบายอยู่หรือเปล่าคะ ผมซีเรียสนะครับ ถ้าผมลาออกจากตระกูลหลงแล้ว พวกเขาจะได้ไม่มารบกวนคุณได้อีกต่อไป การหนีออกมาไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาหรอกนะคะ นอกจากนี้ถ้าคุณออกจากตระกูลหลงแล้ว เหิงฮุยก็จะดิ่งลงเหวอยู่ในเงื้อมมือของหลงรุ่ยหลิน คุณตั้งใจที่จะให้พนักงานจำนวนมากตกงานเหรอคะ คุณคะ มองไปที่ภาพรวมสิคะ คุณพูดถูกแล้วล่ะ คุณจำได้ไหมคะ ตอนที่ฉันสืบข้อมูลของบริษัทเหมอวี่ทรันโดยละเอียดเนี่ยในทุกแง่มุม ฉันพบว่าสมุดบัญชีได้ถูกดัดแปลงโดยการซื้อและขายทรัพย์สินของฉันไป นี่คือสิ่งที่ฉันพบค่ะ ฉันกังวลว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เพราะงั้นฉันก็เลยทำสำเนาเก็บไว้เพื่อตัวเอง ครั้งละ หนึ่งพัน ล้าน ในแต่ละฤดูกาลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง รายการ ฉันพบบันทึกตั้งแต่ตอนนั้น และไม่มีงานการกุศลที่พวกเขาเข้าร่วมงานด้วยเลย คุณได้สืบบริษัทนี้หรือเปล่าครับ ใช่ค่ะ นี่คือบริษัทที่จดทะเบียนด้วยที่อยู่ที่ถูกยืมมา ชื่อของเจ้าของก็คือเหออี้ ฟังดูคุ้นๆจังเลยนะ <laughs> ผมคิดออกแล้ว เธอเป็นผู้ดูแลบริษัทเต๋อปางคอนสตรักชั่น เอ๊ะ คุณสงสัยว่าการไหลเวียนของเงินจะเกี่ยวข้องกับหลงรุ่ยหลินเหรอครับ อืม หลังจากที่คิดเกี่ยวกับมันแล้ว ฉันไม่คิดว่าแม่เลี้ยงของคุณต้องการเงินจำนวนมากขนาดนี้ เธอคงใช้มันกับกองทุนทรันเพื่อที่จะโอนเงินออกไปให้กับหลงรุ่ยหลิน คุณคิดว่าก็ใช้เงินจำนวนมากเพื่ออะไรครับ ฉันคิดว่าถ้าไม่ติดการพนันก็ติดยาค่ะ เรื่องนั้นอาจจะนำทางให้เราได้มั่นใจได้เลยครับว่าผมจะทำให้หลงรุ่ยหลินชดใช้ในการกระทำของเขาซะก๊อกก๊อกก๊อก นั่นใคร สวัสดีครับนายน้อยรองผู้จัดการส่งไวน์แดงมาให้คุณครับเอ๊ะ ฟุบ พี่ ก็ได้นายหนักกลายเป็นว่าทำตัวแปลงฤทธิ์อาละวาดมากขึ้นไปอีกตอนนี้ไม่มีอะไรที่นายไม่กล้าทำแล้วสินะพี่ครับอย่าเพิ่งใจร้อนเลยนะครับเกิดอะไรขึ้นหรอครับ เจ้าเด็กนี่ดื้อด้านจริงๆและปฏิเสธที่จะยอมรับมันเกงเสแสร้งทำเป็นไร้เดียงสาแม้ตอนนี้อยู่อีกเหรอ คุณเป็นใครอย่ามายุแยงความสัมพันธ์ของฉันกับพี่ชายของฉันนะ ฉันเป็นพ่อตาของเขาไงพวะ อาตุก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 เออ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 พอพอพอ คุณจี้คะวันนี้คุณนายหลวงออกไปข้างนอกค่ะคุณอยากจะทานอะไรเป็นมื้อกลางวันคะ หวังอี้เฉินออกไปข้างนอกเหรอ นอกจากสาวใช้แล้วฉันก็เป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ในบ้านนี้สินะ คุณไปเตรียมอาหารตามปกติได้เลยนะคะฉันจะไปที่สวนแล้วเดี๋ยวจะรีบกลับมานะคะเพราะงั้นคุณไม่ต้องตามฉันมาหรอกนะคะ หืม อืม คุณทำอะไรอยู่หรอครับเอ๊ะอ๋อคุณนี่เองคุณกำลังทำให้ฉันตกใจกลัวจนตายได้เลยนะคะ เห็นชัดๆว่าคุณทำท่าลับๆล่อๆคุณต้องการที่จะเข้าไปข้างในหรอครับ ใช่ค่ะฉันต้องการที่จะเข้าไปข้างในแต่ว่าฉัน ผมจะช่วยคุณด้วยการปิดกล้องวงจรปิดนะครับรอผมสักครู่นะครับ ทำไมมันถึงได้แปลกมากแบบนี้นะมันเหมือนกับว่ายังมีบางคนอาศัยอยู่ที่นี่ คุณชิวหมิงคะช่วยฉันดูรอบๆหน่อยนะคะและดูว่ามีสิ่งจำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันหรือเปล่ายิ่งมีรายละเอียดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีค่ะได้ครับ เอ๊ะ ถ้าหลัวมิ่งอี้ไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรเลยมันอาจจะเกี่ยวอะไรกับยาพวกนี้ก็ได้ หลวงหลุยเต๋อเก็บรักษาเฟอร์นิเจอร์ข้าวของเครื่องใช้ในห้องของหลัวมิ่งอี้ไว้ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยสักนิดเดียว มันดู เหมือนว่าเขาสร้างห้องสุสานนี้เพื่อคนตาย ตืดตืด หลวงรุ่ยหลินได้ก่อวีรกรรมอะไรไว้มากมายเมื่อสองปีก่อนเขาเป็นคนโง่แต่เขาก็กล้ามากๆเลยนะ บอสครับนี่ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เขาเข้าคุกได้ นั่นมันก็ยังไม่ชัวร์หรอกนะเขาควรจะมีทางออกแต่มันก็เพียงพอที่จะทำลายความไว้ใจของคณะกรรมการบริษัทแล้วล่ะตาแกนั่นจะต้องจ้างทนายที่เก่งที่สุดไม่เขาอย่างแน่นอน เขากำลังทำลายผลประโยชน์ของบริษัทแล้วเขาก็จะขอให้ทนายของบริษัทปกป้องความบริสุทธิ์ของเขานั่นมันช่างน่ารังเกียจจริงๆ ลีเตอร์เวยเคยพูดกับหลวงรุ่ยหลินว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำร้ายเจ้าขนนกน้อยด้วยแต่ตาแก่นั่นก็จ้างทีมทนายความทั้งหมดเพื่อช่วยลีเตอร์เวยฟ้องคดีในข้อหาหมิ่นประมาทใช่ไหม ควรจะลงมือในเวลาที่เหมาะสมและอย่าเพิ่งให้คนของเราทำการนั้นล่ะเข้าใจแล้วครับ เลขาฝ่ายการเงินของบริษัทเต๋อปงได้รายงานมาว่าผู้จัดการรุ่ยทำการทุจริตซึ่งเงินถูกใช้เพื่อวัตถุประสงค์ในการเล่นการพนันของตัวเองและกำลังถูกตำรวจจับกุมอยู่ แต่โชคไม่ดีที่บอสใจและคุณนายเพิ่งไปโรงพยาบาลและเห็นเขากำลังถูกพาตัวไป เขาจะเพิกเฉยต่ออุบัติเหตุครั้งนี้ที่เกิดขึ้นกับลูกชายสุดที่รักของเขาได้ยังไงกัน ก๊อกก๊อก สวัสดีค่ะที่รัก ทำไมคุณถึงแวะมาหาผมมีอะไรเกิดขึ้นเหรอครับ ฉันคิดว่าคุณคงอยากให้ฉันมาที่นี่เนื่องจากมีข่าวเกี่ยวกับหลงรุ่ยหลินที่เป็นข่าวทั่วไปหมดเลย สบายๆนะครับผมไม่เป็นอะไรหรอกนะเอาแบบนี้ละกันนะลองดูหน่อยเป็นไรเนื่องจากว่าผมไม่มีแผนจะทำอะไรในช่วงนี้ผมจะพาคุณไปพักผ่อนที่บ้านของพ่อคุณสักสองสามวันนะครับ อืมโอเคค่ะแล้วฉันจะโทรไปบอกเขานะว่าเราจะไปหาตอนนี้คุณเคลียร์งานคุณอยู่ก่อนก็ได้นะคะ คุณกลัวว่าประธานคนก่อนและคุณนายอาจจะสร้างปัญหาให้คุณถ้าคุณไม่หนีไปหรอครับ พวกเขาปฏิบัติกับผมเหมือนเป็นเครื่องมือแห่งความอัปยศแต่ทว่าพยายามที่จะแยกผมออกมาคราวที่ผมมีอำนาจมากขึ้นก็วางตัวกับผมเหมือนกับเป็นภัยคุกคามเพื่อประโยชน์ของตัวเองพวกเขาพยายามจะเป็นมิตรกับผมอีกครั้งแน่นอนว่าผมจะไม่ทำตามแนวทางของพวกเขาหรอกนะครับ คุณได้รับข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับสถานการณ์ของหนูด้วยหรือเปล่าคะ คดีค่อนข้างซับซ้อนนะและมันอาจจะเป็นการยากด้วยที่จะช่วยเขาได้ขณะที่บอร์ดบริหารก็ไม่พอใจเพราะผลกระทบจากคราวที่แล้วฉันคงทำได้แค่จ้างคุณเกานักทนายความเป็นการส่วนตัว มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้แล้วล่ะค่ะฉันน่ะได้ข้อมูลจากหลายแห่งว่าหลงรุ่ยหลินเคยทำบัญชีปลอมในฝ่ายการเงิน มันเป็นความรับผิดชอบของเขาที่คนอื่นสามารถจับผิดในพฤติกรรมของเขาได้แต่เขาไม่ไปคาสิโนที่ผิดกฎหมายและสถานที่ที่ผิดกฎหมายทั้งหมดเหล่านั้นก็ไม่มีใครที่สามารถร้องเรียนเขาได้เลย มาเรียนได้ชัดว่ามันเป็นความผิดของเขาในตอนนี้เพราะงั้นหยุดปกป้องเขาซะ เออเออ ฉันหยอกไปข้างนอกสักพัก คุณจะไปไหนเหรอคะ เอาตัวเองให้รอดเถอะ พวกเธอทั้งคู่นะหยุดเล่นได้แล้วไอ้คนเจ้าปัญหามานี่แล้ว แกดูเหมือนว่าจะสบายพิกลนะ ตอนเนี้ยมันกำลังเกิดวิกฤตที่บ้านนะ มันเป็นความผิดของคุณที่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่หรอคะ ถ้าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วทำไมก็ต้องถูกตำหนิด้วยล่ะคะ เออเออ จีปู่ซิวนายจะไม่ชวนฉันดื่มชาหน่อยเหรอ บ้านของเราค่อนข้างเรียบง่ายงั้นก็ตามตัวตามสบายเถอะ จีปู้ซิ่วมาเคลียร์กันดีกว่า เพราะมันนานมามากแล้ว เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของเราก็จากไปทีละคนแล้ว ก่อนอื่นบอกฉันมาก่อนว่าเสี่ยวมิ่งอี้ตายยังไง เสี่ยวมิ่งอี้เธอฆ่าตัวตาย เอ๊ะ แม่ฆ่าตัวตายเหรอ แม่จะทำแบบนั้นไปทำไม ทำไมพ่อกำลังซ่อนความจริงที่น่าสงสัยตอนที่เรื่องมันเกิดขึ้นมาด้วยล่ะครับ ในโน้ตของเธอเขียนว่าเธอไม่อยากให้ครอบครัวของเธอคิดว่าเธอทอดทิ้งพวกเขา เพราะงั้นเธอก็เลย ตอนนี้โน้ตอยู่ที่ไหนเหรอครับ มันอยู่ที่งานวิจัยของฉัน วางอยู่ถัดจากแผ่นซีดีโบราณของฉันน่ะ พาผมไปดูหน่อยครับ พี่สาม ฉันยังคงให้อภัยเขาไม่ได้ และฉันไม่สามารถยอมรับเรื่องนี้ได้อีกต่อไปแล้ว เพราะงั้น ฉันได้เลือกจบชีวิตของตัวเอง เพื่อเป็นการชดใช้ กรุณาอย่าบอกเรื่องนี้กับผิงผิง และพ่อแม่ของฉันนะคะ ฉันไม่อยากให้พวกเขาคิดว่าคนหนึ่งที่พวกเขารักได้ทอดทิ้งพวกเขา ฉันมันคนไร้ประโยชน์ที่น่าสมเพชสิ้นดี เพราะงั้นได้โปรดช่วยฉันปกป้องเขาด้วยนะคะ รุ่ยชิงก็ยังเป็นเด็กอยู่ ช่วยดูแลเขาให้ดีด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าชีวิตจะไม่มีความหมายสำหรับฉันอีกต่อไป แต่สำหรับพวกเขาแล้ว มันยังคงเต็มไปด้วยความสุขและความหวัง ฉันหวังว่าฉันจะได้พบคุณสักวันลาก่อน หลัวมิ่งอี้ เพราะงั้นหลังจากนั้น มันเป็นเพราะการนอกใจของนายที่ทำให้เธอทนไม่ไหวทำอะไรบ้าๆออกมา คุณคะ